กรมการพัฒนาชุมชนได้ส่งเสริมกระบวนการสร้างความเข้มแข็งแก่หมู่บ้านชุมชนในระดับต่างๆ โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ องค์กรสตรีเป็นองค์กรหนึ่งที่ได้รับการส่งเสริมให้มีบทบาทในการพัฒนา เพื่อให้สตรีได้ใช้พลังความสามารถที่มีอยู่ สร้างสรรค์สังคม ชุมชน ตั้งแต่ระดับครอบครัวจนถึงระดับประเทศ มีการสนับสนุนให้สตรีในครัวเรือนต้นแบบของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ หมู่บ้านละ 30 คน ได้พัฒนาครอบครัวตนเอง สู่การเป็นครอบครัวแข็งแรง และขยายผลมาจนถึงปัจจุบัน
เธอได้ยินไหม เสียงเพลงใบไม้จากฉัน ที่แทนความผูกพันของฉันที่มีต่อเธอ ยามเธอได้ยิน โปรดจงรู้ไว้เสมอ ว่ามีคนหนึ่งรักเธอ และเขาไม่เคยไปไกล อาจไม่เคยได้สัมผัส แต่รับรู้ด้วยใจ เพียงแค่เราใช้ใจส่งใจถึงกัน
กรมการพัฒนาชุมชนตระหนักว่าการขยายผลครอบครัวแข็งแรงให้เพิ่มขึ้นนั้น องค์กรสตรีในระดับต่างๆ เป็นองค์กรที่มีพลังที่จะสนับสนุนการขยายผล จึงได้กำหนดให้มีการพัฒนาขีดความสามารถขององค์กรสตรี เพื่อเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนครอบครัวแข็งแรง ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพัฒนานิคม ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมครอบครัวแข็งแรงตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขึ้นในระดับอำเภอ โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 30 คน อันได้แก่ คณะกรรมการพัฒนาสตรีระดับอำเภอ คณะกรรมการพัฒนาสตรีระดับตำบล และคณะกรรมการพัฒนาสตรีระดับหมู่บ้าน
จะนำเสนอปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ระดับครัวเรือน ครัวเรือนของเราก็จะต้องปลูกผักสวนครัวใช้กินในครอบครัวนะคะ เช่น ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด
ครัวนะคะ ที่แผนที่ตั้งไว้คือการปลูกผัก ไว้กินเองและเหลือนำไปขายก็คือผักในพื้นบ้านของเรานี่เองคือพวก มะเขือถั่วฝักยาวหรืออะไร เช่นต่างๆคือถ้าเหลือแล้วเราก็จะนำไปขายเลี้ยงไก่และรณรงค์ให้คือช่วย เลี้ยงไก่ไข่ปลาเป็ดไว้บริโภคแล้วก็ที่เหลือก็คือ นำไปจำหน่ายได้ แล้วข้อ3รู้จักออมทรัพย์ คือเราจะ สอนให้รู้จักคือถ้าเหลือขายมาแล้วเราให้เก็บไว้ ใช้บางส่วนและออมไว้บางส่วนค่ะแล้วจะสร้างกลุ่มอาชีพเช่นทอผ้า
พอเพียงนะของเรา ที่คิดว่าจะกลับไปทำให้ได้นะคะก็คือข้อหนึ่งเลยโครงการผักสวนครัวรั้วกินได้อะค่ะ หมายถึงการปลูกผักที่สามารถปลูกกินเองในบ้านได้พวกกะเพราโหระพาผักในครัวค่ะที่ใช้ในครัวแล้วก็รั้วกินได้ก็จะเป็นจำพวกบวบ ตำลึงประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าผักหมดแล้วก็อย่ากินรั้วนะคะ <laughs> แล้วก็ข้อ ลำดับต่อมานะคะก็จะเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กลุ่มแม่บ้านหรือว่าคนว่างงานในตำบลนะคะก็จะเป็นการแปรรูป อาหารนะคะ แล้วก็ทำขนมนะคะของกลุ่มแม่บ้านนะคะอาหารการแปรรูปก็หมายถึงการนำกล้วยแปรรูปกล้วยแปรรูปไข่ให้เป็นไข่เค็มอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะนำมาทำแล้วก็การเพาะเห็ด
ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่จากไปไหนเพียงเธอหลับตาเท่านั้น ฉันจะไปคุ้มครองป้องกันไม่ให้เธอนั้นต้องหวั่นใจเสียงเพลงจากใจฉันจะกล่อมใจเธอในวันที่ไม่เหลือใคร ฉันจะดูแลรักเธอจนตายจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายที่หายใจ